กินไปบางทีอ่ะปอนอีมันทำหน้าจอคอมพังอ่ะ
ดูนะ บิดหูอีก ไม่ให้ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องอิงตัวดำ Channel นะคะ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่านาบาตี้เนี่ยเป็นคนที่ห่วงของมาก แม้กระทั่งเครื่องสำอางนะคะ เสื้อผ้าหรือของใช้ต่างๆ ไม่เคยให้ใครแตะเลยค่ะ ทุกคนเห็นคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ที่อิงได้เล่นเครื่องสำอางนาบาตี้ไปแล้วโดนด่าหนักมากค่ะทุกคน โดนด่าแบบว่าว่าตายควายล้มเลยค่ะทุกคนหมาอยู่ในบ้านนี่ยังช็อกเลย วันนี้เนี่ยอิงก็จะมาฉีกกฎนะอิงจะไม่กลัวนาบาสใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าวันนี้เนี่ยอิงจะมาแกล้งทะเลาะกับพี่ตีค่ะ แล้วทำหน้าจอคอมของนาบาสเนี่ยแตก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องอิงตรงนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมไปติดตาม Facebook และ IG ของอิงเนี่ยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากติดตามพี่ตีเนี่ยก็ช่องทางนี้เลยค่ะ แต่ไม่อนุญาตให้ทักแชทนะคะ เพราะอิงหวงค่ะ เอาละคนวันนี้เป็นไงเป็นกันค่ะ โดนด่าหนักแค่ไหนเราก็ต้องยอมนะคะ ทุกคนเพื่อแกล้งนบาสให้สำเร็จไปค่ะเริ่มเลยทุกคนนี่นะคะ ทุกคนเป็นนักแฮกเกอร์ของเรานะคะพอไหม
ฟอร์มอีกสัตว์
จะบอกว่าพี่ตีเนี่ยเก่งเรื่องคอมมากๆนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กข้อมูล หรือแฮ็กรหัสผ่านก็ทำมาแล้วค่ะล้อเล่นค่ะทุกคน แต่ว่าเก่งเรื่องคอมเนี่ยก็เก่งอยู่นะคะเริ่ม
ทำไร
เปลี่ยนหน้าจอคอมให้มันแบบเป็นแตกๆอะเอาให้เหมือนจริงนะ
ตอนแรกเราก็เข้า Google เลยครับเขาเรียกว่าอะไรวะ
วอลเปเปอร์หน้าจอคอม
เขียนไง
วอไม่ใช่เววอไม่ใช่วอลเปเปอร์ตีเอ้ย
อะไรเขาหากูโง่เนี่ยโง่เลยวอลเปเปอร์หน้าจอใช่ปะ
ใช่ หน้าจอคอมแตก นี่อันนี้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 นี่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 เนี่ยเหมือนโดนเขาก็ไม่โดนหรอกตีโดนก็โดนด้วยกันอะ
สั่งฮะโอ้แล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยครับนี่มันจะเป็นอะไรไม่รู้กดตรงนี้นะครับกด
ไหนดูซิเหมือนไหมทำไมเป็นแบบนี้วะคิดว่ามันจะเป็นแบบอันใหญ่ๆอะทุกคนคะเมื่อกี้เนี้ยเราทำผิดพลาดนะคะ ตอนนี้เราแก้ใหม่แล้วนี่เป็นแบบนี้ไหนดูซินี่เหมือนมันเป็นลางไหมลางที่จะโดนด่าเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าไม่เตรียมตัวไม่เตรียมใจเนี่ยทำไม่ได้นะคะ ทุกคนวันนี้รู้กันค่ะนะบาสจะเจอกัน เดี๋ยวเราไปรอดูนะบาสกันนะคะ ว่านะบาสลงมาจะเป็นยังไง ก่อนที่เรามากขึ้นนะคะ เพื่อให้นะบาสลงมาค่ะ ตอนนี้นะบาสหลับหรือตายก็ไม่รู้นะคะ ยังไม่ลงมาเลยค่ะทุกคนพี่ตีเราจะทำอะไรดี ตีกันไหมตีกันไหม
ตีกันไหม
นางเงือกน้อยแสนสวยตบฉันตบเป็นหนึ่งเอาไม่ตบอ่ะ
ไม่เป็น
มาปล่อยจุบดีมาฉุบ
เอ้า
ยิงฉุบ มาโต โต ลัง ซ่อน หลัง โอ้ยนบาสก็ยังไม่มาค่ะทุกคนเราจะทำไงดี ยังไม่มาอีกทำไงดีคะทุกคน
โอ้ขอพื้นนี่
เอ๊ะ
ฮะ
มีอะไร
นี่มีอะไร
เสียงดังอะไรเล่นอะไรให้มันรู้สักบ้างโตแล้วนะเนี่ย
พี่ตีเล่น
ตีเล่นอะไรเสียงมือทั้งสองคนเนี่ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
พี่ตีทำหน้าจอคอมแตกอะมันเลื่อนไม่ไปอะ
เลิกเล่นได้แล้วเล่นอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระแล้วนะเริ่มละ
มาดูก่อน
คนจะหลับจะนอน
มันเลื่อนไม่ไปอะกล่องอันเนี้ยมันโยนมาโดนอะ
ใครทำ
พิกลี่มันกระโดดอะ
พิกลี่มาอยู่กับมึงแล้วทำไมมึงไม่ดูใครทำเล่นแล้วโทษหมาบาปแล้วกูจะบอกว่าให้เป็นคนอ่ะใครทำใครเป็นคนทำหน้าจอกูพังหมดเลยเนี่ยไปซื้อจอคอมให้กูใหม่ด้วยเล่นอ่านนี่มันรู้ซะบ้างเล่นอย่าเกินเด็กเกินไปบางทีอ่ะกูจะบิดหูมานี่มานี่
ก็หมามันทำ หนูไม่ได้ทำ ไม่
มานี่ถ้าไม่ให้กูบิดหูมึงซ่อมเองปอนอีกมันทำหน้าจอคอมพังอ่ะ อย่าเคาะมานี่เดินมานี่
ไม่เกี่ยวด้วยกันสิ
ซ่อม ซ่อม
โอ๊ยเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉยๆมันแค่เปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉยๆอะ
ทำคืนให้เหมือนเดิมกูจะบิดหูอีกเนี่ย
ดูนะ ไม่ให้ โอ้ยหูหนูกลางตั้งเยอะแล้วยังจะบิดให้มันกลางอีกเหรอ
ชอบพูดไม่ฟังเวลาทำอะไรอ่ะบอกแล้วนะ
เนี่ยได้แล้วปากมันรู้ตูดอะ
แล้วก็ตื่นมานะไม่ใช่ว่าตื่นมาสักแต่จะแกล้งอัดคลิปอย่างเดียวตื่นมาหัดล้างหน้าแปรงฟันนั่งเสื้อก็ยังเหมือนเดิมหน้าก็ยังไม่ล้างฟันก็เหม็นปากก็ไม่แปรงอีดอกฟันเหลืองหมดแล้วน่ะโอ้หยุดไม่ต้องอันนี้ลูกหัดบอกลูกบ้างตัวเองคุยแต่กับมือชาวบ้าน อย่าแกล้งแบบนี้อีกนะบอกเลยเนี่ยนะมึงจะโดนค่ายปอนลงมาถ้ามันรู้ว่ามันไม่ได้แกล้งนั้นหนักกว่านี้
เป็นลมเลย
ไปอาบน้ำแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย
โดนแกล้งจนเป็นลม
เนี่ยเห็นไหมพอพูด ก็ไม่รู้เรื่อง บอกกล้องไปว่ามึงไม่ชอบอาบน้ำไม่ชอบล้างหน้าแปรงฟันตื่นมาก็สักแต่จะแกล้งอัดคลิปอย่างเดียวจะฉลองครบ200,000 subscribe อยู่แล้วไม่รู้จะทำอะไรเลยเดี๋ยว200,000 subscribe นะเนี่ยกล้องตั้งอยู่ตรงนี้บอกเลยอิงจะนอนหน้าบ้าน24
ใช่
ชั่วโมงค่ะก็ฉลอง200,000 ครับ หยุด เพื่อฉลอง200,000 sub เพื่อสร้างความอดทนให้กับตัวเองดูซิว่าจะอดทนได้นานแค่ไหน
ไม่ พบกับน้องอิงตัวดำ Channel นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาแกล้งนบาสนะคะ
ถ้ากูยังไม่ตื่นแล้วไม่มาปลุกกูแบบนี้อีกนะเดี๋ยวโดนหัดไปอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาอัดคลิปก็ได้วิธีการจะเป็นยูทูบเบอร์ที่เนียนๆนะต้องมีอะไรบังด้วยแต่ว่าตั้งอยู่ไหนคือกล้องค่ะ
วันนี้พบกับ DJ อิงตัวดำนะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งนบาสนะคะ เราโดนด่าไปแล้วค่ะ
ปีด
เป็นไงบ้างคะทุกคนกับการแกล้งนบาสนะคะ จะบอกว่าเจ็บหูมากค่ะทุกคนโดนดึงหูจนหูแดงหมดแล้วค่ะ แดงไม่พอนะคะ หูกลางอีกค่ะ ทุกคนว่าคุ้มไหมคะกับการแกล้งนบาสดีนะคอมมันไม่พังจริง ๆ ถ้าเกิดว่ามันพังจริง ๆ ขึ้นมา ทุกคนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคะคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ให้ดูหน่อย วันนี้อิงไปแล้วนะคะบ๊ายบาย